XGen มีเรื่องอะไรครับ XGen
ไม่รู้เห็นเขาบอกให้ไปกระดาษกลางอ่ะคนที่เล่นแบ็คบ็อก
อุ้ยก็อยู่ตอนตอนนี้ตีกันอยู่กับหลักกลางใช่ไหม
น่าน่าจะกำลังไปคุยอ่ะเขาให้ถึงห้าสิบห้านาทีอ่ะ
อุ๊ย กระหลักกลางกระหลักกลางด่วน ควยมันจะกระทืบแกงอะไรอีกนานปะวะควยไดมันเฮดอ่ะ
แล้ว XGen แต่มาจากเมืองเราเงียบไม่ได้นะ XGen เงียบไม่ได้นะรีเฟซ
ควย แม่งจะไล่กระทืบแก๊งให้แตกกันไปข้างเลยเหรอวะ
XGen กับแต่อ๋อมันไม่ใช่ XGen เซตที่แบบพวกที่ประเด็นก็อยู่นี่หว่า
เออ
ถ้าถ้าเซตที่แบบเล่นกับเราอยู่ตอนแรกๆตอนนั้นอะก่อนก่อนย้ายอะ แต่ประเทศไม่ไหวด้วย
โหไม่มันไปอยู่หลายแก๊งไง
ไม่เห็นเจอใครเลยพี่ละผมอยู่สภาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เออพี่ออกมากระหลักกลางน้องชาย ขอชุดแก๊งก่อนไหมแบ็ค แล้วเราต้องเปลี่ยนแบบไวๆนะ ขอชุดแก๊งก่อนว่า
คืออะไร
ขอชุดแก๊งก่อน
เพราะเดี๋ยวมันพูดอะไรขัดหูขัดตาเราใช่ปะ
เออเดี๋ยวมันพูด
มีตังค์ปะ
มีสามร้อยวะ
จนเด้อ
ไม่ไม่ช้านะแบ็คไม่ช้านะ เหลือเวลา
ไอตัวเอสกดไม่ได้ไอ้เหี้ย
ก็ซื้อใหม่ดิแบ็คเอาเวลาไปนั่งเติม skin วาโลแต่ไม่ซื้อคีย์บอร์ด
เพิ่งซื้อมาใหม่ให้ซื้ออีกแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมากูขับให้
ไม่ได้มีชุดที่บันทึกไว้
ก็เลือดมั่วๆซั่วๆสิ ใส่เกงช้างดีกว่าเกงช้างเกงช้าง เกงกางเกงเลขที่อะไรครับ
ตรงไหนอะพี่ละผมอยู่กลากลางเนี่ย
หรอครับกางเกงเลขอะไรครับเนี่ย
สีผิวนี้กูแต่งชุดไหนเข้ากับกูบ้างวะไอ้เหี้ย
หรอครับกางเกงช้างเลขอะไรครับเนี่ย
อ๋อกางเกงช้างเหรอครับเออ เสื้อด้านในสองสองหนึ่งครับ
นี่แบ็คเนี่ย
พี่
แบ็คต้องไวกว่านี้แล้วแบ็ค
ไปเอ็กเจนเต็มกระดาษกลางเลยวะ
ช้าไปแล้ว แล้วกางเกงอะครับกางเกงเลขอะไรกางเกง กางเกงต้องอยู่เลขอะไรครับ
กางเกง หนึ่งเก้าสามเอ๊หนึ่งเก้าเจ็ดก็ได้ครับ
แบ็คต้องไวกว่านี้แล้วช้าไม่ได้แล้ว เสื้อครับเสื้อเสื้อเลขอะไร
ปะปะปะ
เสื้อเลขอะไรเสื้อเสื้อคุณ
เสื้อ เสื้อสี่สองสองครับ
ต้องไวกว่านี้แล้วละ
สียี่สิบสองครับ
thank you bro
ละไปละ
กูไม่คิดเอง <laughs> กูให้เขาคิดอะไร
พี่ลาไม่เห็นมีใครเลย
เฮ้ยอะไรมึงเป็นอะไรเนี่ย
ผมเห็นแต่ XGEN สามคนน่ะ
ก็มันยังไม่มาเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่แต่งตัวอยู่
รีบไม่มาแต่เมื่อวานไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยรีบรีบรีบงี้ไม่ฟาร์มวะ
อ๋อขอโทษได้ไหมล่ะ
ไว้ที่เรื่องนี้เอาไวไปฟาร์มไหม
เรื่องนี้แหละสแลนมาอย่างไว
มึงเป็นควยอะไรไอ้เฮียแบ็คไอ้สัตว์
เอาเอา
อะไรอย่าเรียกกูตรงนี้
แต่ไม่เห็นมีอะไรเลย
ใส่ถุงเท้ามาแล้วด้วย
กูปลอมตัวอยู่อย่าเรียกชื่อกูตรงนี้
พี่คีราหวัดดีนะ
สวัสดี
ดีนะพี่แบ๊ก
ควย แม่งปูนหมดประเทศแล้วไอ้เหี้ยหน้าเหี้ยตัวไหนมันจกวะ
เมื่อกี้มีใครไม่ได้ บ้าง
โอ้โห
หนูเท่ไหมพี่คีระ
ไอ้ลูกสอง
เท่มากครับน้อง
เนี่ยสองคน
กวางน้องจินจุ้ง
เนี่ยสองคน
อ๋อมีไล
อุ้ยหนูชื่อกวางตุ้งหนูไม่ได้ชื่อจินจุ้ง
ไม่มี ผมกับเอ่อต้อย
เขาเรียกคุยกับใครอ่ะ
ขอเป็นชาวบ้านนะครับเอ็กเจน
อ๋อ
หนูเป็นชาวบ้านเหมือนกัน
ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง
ไม่มีอะไรหรอก
เอ้าไม่มี
ผมว่ามีนะเป็นเรื่องใหญ่แน่
อุตส่าห์ตั้งตาตั้งใจรอ
อื ม
เตรียม
ดู
พูดงี้
ตัวรับแรงกระแทกเลย
ขาสั่นลิลี่เลยอย่างงี้
ฮัลโหลมันถอดปุ่มมายังไงวะ
พี่จอยเป็นไรเนี่ย
เวทกดไม่ติดอะ
ขออนุญาตเป็นชาวบ้าน
เตรียมตัวเป็นไก่จ้อเนี่ย
ไอ้จออะไรอ่ะเพื่อน ไอ้จออะไรอ่ะพี่
เด็กท้องโบอะเป็นเด็กท้องโบอะ
เด็กท้องโบ แล้วคือเพิ่งใส่กรอบมาด้วยดิประเด็นอะ
เออไม่เป็นไรหรอกไม่มีหรอก
มาแล้ว
โอ้โอ้กูใส่กรอบอีกแก
เนี่ยเหรอใครมาใครมา
เนี่ยน่าจะมาแล้วนะจีโจ
อะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาละมาละ
เออ
อุ้ยอุ้ย
ตรงตรงนี้เลยครับ
งั้นเราไปฟังได้ไหมอ่ะพี่คีระ
ไม่ได้มั้งมันเป็นพื้นที่เขตต้องห้ามตุ้ง
แบ็คบอลนะครับ
ไปได้ไหมอ่ะ
ไปไม่ได้ห้ามไป
ไป แวะแวะเฉยๆครับ
อ่านั่นนั่นที่ที่เจอผมที่แบ็คบอลครับ
ผมไปถามว่าใช่ใช่ใช่ที่ไปถามว่าไอ้นี่ปะอ่าไม่ปืนได้ไหม
ใช่ครับใช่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 
ผมผมครับผม
ลองรอพี่ผมแป๊บนึงได้ไหมเขากำลังรีบมา
กูแม่งเนียนจริงเลย
นะครับ
ได้ครับได้ได้ได้
เข้ามานะพี่เดชเจ้าตัวเลย กลางหลัดกลางสู้แรง
นอนท่าอะไรวะ
ใช่
เนียนปะได้อยู่นะ ชาวบ้านชาวบ้าน
เรื่องมันเป็นมาไงครับเนี่ย
ทำไม
รอพี่ผมแป๊บนึงนะครับพอดีจะได้ให้เล่าให้พี่ฟังได้เลย
กูนอนมุมนี้แล้วกูเห็นฟันหมีสีเหลืองว่ะไอ้เหี้ยกูไม่นอนมุมนี้หรอก
อ๋อได้ครับได้ครับ
ไอ้เหี้ยจอร์ดกูจะกระทืบมึงแล้วนะ มึงเป็นเหี้ยอะไรมามานี่มา
เป็นอะไรพี่ลา
อ่ะ อ้าวมาหลบต่อหน้ากูอืม กูจะเป็นชาวบ้านมึงอย่ามานอนทับไอ้เหี้ยหมีฟันสีเหลืองมันไม่มีนะในเกมเนี้ย
สีขาวพี่สีขาว
เดินมาพร้อมพวกเขาอ่ะ
พี่เขาบอกเดี๋ยวรอคนชื่อเลนมา
ผมผมยังไม่รู้เลย
ต้องขยับว่ะไม่ได้
เขาบอกว่าผมเป็นตัวต้นเรื่องผมยังไม่รู้เลยว่าผมทำอะไรไป
เออเดี๋ยวรอเออเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอมันต้องรอเขาเล่าไง
อ๋อโอเคโอเค
เรายังไม่รู้หรอก
โอ้ยมามาลืมเลยว่ะไอ้เหี้ย
เอาเลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอกพูดเลย เลยทีมปัญหาอะไรเขา
พี่นายได้ยินป่ะเมื่อกี้มันบอกว่าไล่ไอ้พวกหัวหมี
พี่ครับเมื่อกี้พอดี
ครับ
เฮี้ยนี่ออกไปก่อน
ตอนที่พี่พูดจบมาครับก็คือว่าเรื่องมันเริ่มมาจากที่เขามาขอเล่นปืนแล้วผมไม่ได้ให้เล่นไม่ได้ไม่ได้ตกลงใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วทีนี้ ตอนพี่เดินออกไปอะครับ ที่พูดไปไปพูดกับเพื่อนว่าไปแล้วก็เฮีย คือเหมือนแบบน้ำเสียงแบบไปแล้วก็เฮีย ไปเฮียอย่างเงี้ยครับ
ผมพูดเหรอ
ใช่ครับ
ผมบอกไปเถอะนะครับบอกว่าไปเถอะ ไปไปเล่นอีกลูกหนึงครับ
พูดครับพูดพูดพูด
หมุนไม่ได้เลยว่ะ
อ่าต้อยเพื่อนต้อย
ครับ
ต้อย นี่พูดว่าอะไรนะตอนตอนที่บอกว่าไปอ่ะ
บอกว่าไปเถอะแล้วก็ไปเล่นอีกลูกหนึ่ง
ไปเถอะปะ ใช่ใช่ครับ เพราะว่าผมเห็นพี่กับอ่า
ใช่
lk ครับก็เลยถอยไปเล่นอีกลูกหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาไม่ได้พูดพี่ พี่เลส
เออใครได้ยินของเราใครได้ยินอะไรอีก
มีผมนะได้ยินเพราะว่าผมมาหันหน้าไป หันหน้าไปทางเขา
ที่กับฮาร์ดกี่ใบครับ
กะฮะยังผมยังไม่รู้เลยครับ
หกสิบใบครับหกสิบ
อ๋อหกสิบ
หกสิบ
ไอติมไม่ขอไอติมหน่อย
ไม่รู้มีเต็มไหม
เลขอะไร
สองหกสอง หลักๆมันมีเรื่องนี้แล้วก็อีกสองเรื่อง เรื่องก่อนหน้านี้แทงน้องผมอยู่คนเชื่อดำ
แทงตอนไหนนะครับ
น่าจะช่วงหัวค่ำของเมื่อวานก่อนมั้ง เหมือนพวกเราแทงเล่นกันอะเราแทงมาโดนน้องสองทีมั้ง
มันมีขอโทษป่ะครับ
มีครับ แต่ว่าสองทีอะมันไม่ได้แทงทีเดียวเลย
อ่าพอรู้ไหมครับว่าใช่ใช่ใช่ห้าคนนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่จำสีหัวได้ไหมครับ
ต้องรอน้องคนนั้นมาเนี่ย
เหมือนเห็นว่าตอนที่พูดขอโทษมันดูน้ำเสียงแบบไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้สึกผิดครับ
เอาแล้วน้ำเสียงมาอีกแล้ว
อืมแล้วตอนนั้น
เสียงไม่ได้รู้สึกผิดด้วย
ใช่ใช่เห็นน้องเล่าให้ฟัง
ถ้างั้นเรื่องนี้เดี๋ยวคุยอีกรอบได้ไหมครับไอ้เรื่องที่แทงสองทีครับ เพราะว่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวรอเจ้าตัวมาด้วยก็ได้ครับเพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าใครแทงเล่น
เรื่องในดอกใครอยู่
โอ้ยตังค์จะหมดแล้วไอ้เหี้ย
สองสองคนใช่ไหมเห็นเห็น
ผมครับผมผมผมกับหัวเหลืองครับ
เราพูดว่าอะไรกันอะ
อ่าอ่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนแรกผมไปขอว่าไม่เล่นปืนได้ไหมใช่ไหมครับฮัลโหลครับพี่
ผม
ใช่ผมแล้วแล้วแล้วทีนี้พี่ไม่ให้ใช่ไหมแล้วผมก็เดินออกมา แล้วผมก็พูดกับเพื่อนว่าไปกันเถอะเพราะว่าผมมาแค่สองคนเลยไปเล่นลูกบอลครับพี่
เล่นลูกบอล
ผมว่า XGEN แม่งพร้อมว่ะ
ที่มีมึงได้ยินคนเดียวเหรอตรงนั้น
มันดูแบบ
ใช่เพราะว่ามันไกลพี่เสียงคือแบบผมมาหัน หันหันไปทางเขาอะเลยได้ยิน
ผมไม่อยากให้เห็นหน้าครับ
แบบปัดได้ปัดถ้าปัดไม่ได้กูก็เล่นอ่ะชิวๆอ่ะนะมันตอนเนี้ยกูว่านะ
เราเริ่มตีกับฮาร์ดวันไหนครับ
น่าจะหลังอจาจบครับ
ผมก็ได้เรียกวันซ้อนถูก
ไม่ได้ครับได้ครับผมเป็น introvert เอาก็เห็นคนอุ้มนึกว่ามีอะไร
ของเรามีเรื่องเพิ่มเติมไหมที่จะแจ้งให้เขาดู
เรื่องในนี่ด้วยนี่พี่ เรื่องใน airdrop อะที่เขาพูดเลย airdrop airdrop ใหญ่อะ
มันจะมีไอ้ดอกลูกเจ็ดคนอะ วันหนึ่งนะผม
ลูกเจ็ด
อ่ะครับ
มันจะมีน้องคนคุณนึงอะ ไม่รู้ว่าพูด พูดเล่นกับเพื่อนหรือเปล่าแต่กดวอลแล้วอยู่ยืนของผม แล้วบอกเพื่อนว่าชิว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 
อีกแล้ว โอ้ย หูทองคำนะดับเบิลเฮดที่ปลด skill หูทองคำ
พูดชิวชิ
พอจำสี
ให้หมดเลย
วเหรอ
หัวได้ไหมครับ
ตอนตอนตีผู้พี่ตายหมดแล้วเหรอครับ
ไม่ครับตอนที่คุณเก็บไอ้ดอกหมดแล้วอะ มันบอกว่าชิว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 เลย
อ่าจำหัวได้ไหมครับ
ไม่ไม่มันไม่ต้องจำหัวได้ไหมหรอกน้องแต่คือมันเป็นฝั่งเราพูด
มันเป็นฟังเราอะ
ใช่ มันก็ไม่รู้ว่าน้องมันคุยเล่นกับคนใน ที่เล่นในนั้นหรือเปล่า
เนี่ย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะกำลังคุยกำลังคุยเรื่องอยู่ อ่ามีเรื่องแล้วเนี่ยเขามาขอคุย เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ถ้าเรื่องนั้นขอโทษแทนได้ไหมครับ
ขอโทษแล้วเรื่องมันจบมันก็ง่ายนี่น้องชาย อย่างนี้พี่ไปพูดกับใครที่ไหนก็ได้นี่ว่าขอโทษเรื่องจบ จริงไหม
ติดใจเหรอครับ
ผมก็อยากถนอมความรู้สึกพี่เหมือนกันครับ
มีแจ้งเรื่องให้ให้ทราบสองสามเรื่องเดี๋ยวเราเราจบกันฮาร์ดเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ
พอใช่
ไอดอปไอดอป
แบ็คไปแบ็คไป
อะไรวะเดี๋ยวไปแล้วเหรอ
จบแล้ว